นิทานเรื่องพระจันทร์ในบ่อน้ำ ณ หมู่บ้านอันไกลโพ้นแห่งหนึ่ง ชาวบ้านแห่กันไปมุงล้อมรอบบ่อน้ำของหมู่บ้าน บางคนก็ถือจอบ เสียม ไม้กวาด ติดมือไปด้วย ทันใดนั้น มีพ่อค้าต่างถิ่นเดินทางผ่านมา เกิดอะไรขึ้น พ่อค้าถาม ดูสิ จันทร์ตกลงไปในบ่อน้ำ พวกเรากำลังช่วยกันเอามันขึ้นมา แต่ก็ยังช่วยไม่ได้สักที ชาวบ้านร้องตอบ พ่อค้าอดหัวเราะไม่ได้ แล้วเขาก็บอกกับพวกชาวบ้านว่า พระจันทร์ที่พวกท่านกำลังจะช่วยนั่นน่ะ เป็นเงาของพระจันทร์บนฟ้า พวกท่านไม่มีทางช่วยให้พระจันทร์ขึ้นมาจากบ่อน้ำได้หรอก ชาวบ้านไม่เชื่อพ่อค้า พวกเขาไม่พอใจอย่างมาก จึงทั้งด่าทอและทำร้ายพ่อค้าเพื่อให้ออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แต่ละท้องถิ่นมีความเชื่อเฉพาะตัว อย่าไปคิดลบหลู่พวกเขา นิทานเรื่อง กินไม่เลือก คนเลี้ยงแกะผู้หนึ่ง เขามักจะเลี้ยงแกะของเขาด้วยลูกโอ๊ก วันหนึ่ง เขาใส่เสื้อขนแกะ แล้วพาฝูงแกะของเขาเข้าป่าต้นโอ๊ก เจ้าแกะทั้งหลายตื่นเต้นและมีความสุขมากเมื่อมาถึงป่าต้นโอ๊ก ชายเลี้ยงแกะผู้นี้ก็ได้จัดแจงถอดเสื้อขนแกะของเขา วางไว้ที่ใต้ต้นโอ๊ก แล้วปีนขึ้นต้นโอ๊กไปเขย่าลูกโอ๊กให้ตกลงมา ลูกโอ๊กหล่นลงมาเต็มไปหมด ฝูงแกะพากันกินอย่างเอร็ดอร่อย เอ๊ นี่อะไร ไม่เห็นเหมือนลูกโอ๊กเลย แกะตัวหนึ่งพูดออกมา คนเลี้ยงแกะลงมาจากต้นโอ๊ก พบว่าเสื้อขนแกะของเขาถูกเจ้าแกะของเขากินไปเรียบร้อยแล้ว ทำไมพวกเจ้าทำแบบนี้ ข้าอุตส่าห์เลี้ยงพวกเจ้า แต่พวกเจ้ากลับมากินเสื้อผ้าของข้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมแยกของดีของเลวไม่ออก นิทานเรื่องสุนัขกับเงา เจ้าหมาผู้หิวโหยตัวหนึ่ง เดินอย่างเหนื่อยอ่อนไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งถึงตลาดขายเนื้อ ด้วยความหิวและเหนื่อยล้า มันจึงรวบรวมพลังที่มีอยู่น้อยนิด รีบขโมยเนื้อมาหนึ่งชิ้น และวิ่งอย่างสุดฝีเท้าออกจากตลาดไป มันวิ่งมาเรื่อยๆ จนมาถึงสะพานไม้เล็กๆ มันข้ามสะพานเพื่อจะไปกินเนื้อชิ้นนี้ที่ฝั่งตรงข้าม แต่แล้วทันใดนั้นเอง เจ้าหมาตัวนี้ก็เห็นเงาของตัวเองในน้ำ เนื้อของเจ้าหมาตัวนั้นชิ้นใหญ่กว่าเราอีก มันคิดในใจ เพราะคิดว่าเงาที่มันเห็นนั่นเป็นเจ้าหมาอีกตัวหนึ่งที่คาบเนื้อชิ้นโต และแล้วเจ้าหมาหิวโซตัวนี้จึงตัดสินใจกระโดดเข้าแย่งเนื้อชิ้นที่เป็นเงานั่น เนื้อที่มันอุตส่าห์ขโมยมาจึงตกจมหายไปในน้ำทันที ด้วยความตะกละของมัน มันเลยไม่ได้กินเนื้อเลยสักชิ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย หากใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิ้มและช่อง mamemi ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ